วันนี้พามาดูบ่อแหนแดงงามๆกันหน่อยค่ะน้องมดก็จะทำกันตักเอาไปให้น้องไก่ได้กินกันนะคะปกติหนอนจะลงบ่อแหนแดงบ่อยมากเลยก็จะทำกันตักทุกวันเลยนะคะ
ปกติ น้องมด
ยิ่งเจอตัวหนอนนะคะ ก็รีบตักออกเลยค่ะ ไม่งั้นนะคะ
ค่ะ
บ่อแหนแดงจะโดนเจ้าหนอนกินไปหมดค่ะ แล้วก็จะไม่งามแบบนี้นะคะ จะตายหมดระหว่างที่น้องมดตักแหนแดงอยู่นะคะ
ค่ะ
มองไปเห็นมะละกอสุกหลายลูกเลยค่ะ แต่ละลูกนะคะ โดนเจ้ากระรอกเจาะกินหมดแล้วไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
เท่าที่เหลือเราก็จะเอาไปให้น้องไก่ได้กินกันค่ะยังไม่หมดค่ะยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะคะทำกันสอยลงมาเลยแม้แต่ลูกนี้นะคะ
ค่ะ แม้แต่
ก็ไม่พ้นเจ้ากระรอกค่ะโดนเจาะไปกินแล้วนะคะ ทุกลูกเลยน้องมดยกอาหารน้องไก่รู้เลยค่ะ
น้องมด
เดินตามน้องมดมาเป็นแถวมะละกอนะคะ
มะละ
สีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อหวานฉ่ำด้วยนะคะเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีแบบน้องมดนะคะ
คะ
ก็คือใส่ใจล้วนๆเลยค่ะทำแล้วมีความสุขค่ะ
ค่ะ
แล้วไข่ที่ได้มานะคะ ก็เป็นไข่ไก่อารมณ์ดีด้วยค่ะทุกอย่างในการเลี้ยงนะคะน้องมดก็ใส่ใจลงไปด้วยเลยค่ะเริ่มต้นจากตัวเราก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาให้อาหารน้องไก่นะคะน้องมดก็ทำการแต่งหน้าไปให้น้องไก่ได้ดูค่ะ
แต่ง
ก็จะลงครีมไฮยาก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เติมน้ำให้กับผิวผิวชุ่มชื้นมากค่ะ แล้วก็ต่อด้วยครีมวิซีเลยนะคะหน้าขาวกระจ่างใสลดรอยสิวค่ะ
นะคะ
ใช้คู่กันคือเลิศปังมากเสร็จก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
แต่ง
น้องไก่ได้เห็นหน้าน้องมดก็จะได้อารมณ์ดีไปด้วยเลยค่ะทำการคลุกเคล้าแหนแดงมะละกอแล้วก็หัวอาหารให้เข้ากันเลยนะคะ
ค่ะ
ได้เวลาไปให้อาหารน้องไก่กันแล้วค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงชุลมุนเลยนะคะ น้องไก่ก็จะแย่งกันกินให้น้องไก่กินนะคะ
ที่
ของโปรดทั้งนั้นเลยค่ะสีสันสวยงามเลยนะคะ
ค่ะ
มองไปเหมือนข้าวผัดเลย ให้เสร็จไปแล้วโรงเรือนหนึ่งนะคะ
ให้
เดี๋ยวไปให้โรงเรือนที่2กันต่อเลยค่ะโรงเรือนนี้ไม่ธรรมดาค่ะน้องมดนะคะ
ค่ะ
ต้องวิ่งอย่างสุดฤทธิ์เลย เราจะต้องมีวิธีการเติมอาหารแบบรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นนะคะโดนน้องไก่ลุมแน่ค่ะให้อาหารน้องไก่เรียบร้อยนะคะ
คะ ค่ะ
หน้าที่ต่อไปน้องมดก็จะมีการเก็บไข่ทุกวันเลยไข่ไก่สดๆทั้งหมดนี้นะคะน้องมดก็จะขึ้นไปจัดส่งที่ร้านแล้วก็มีลูกค้าขาประจำค่ะ
ค่ะ